อ้ายมันแค่คนธรรมดาบ่มีอิหยัง เจ้าสิเอาความหวังมาไว้กับอ้ายอีหลีบ่นาง ทางเดินชีวิตยังลำบากอยู่ทุกบาทย่าง ลาคำนางเจ้าตัดสินใจดีแล้วละบ่ เจ้าอายบ่นอยามจับมืออายผู้ชายคนนี้ สู่มาหลายปีก็ยังพาหนีความจนบ่ได้ บืนบกบืนป่าพาเจ้าดินลมดินตาย เจ้าก็ยังยืนยันสิเคียงข้างอาย พร้อมสิก้าวไป นำกัน
เดี๋ยวพา ดู ทีเด็ดครับ ทีเด็ดเลยนะฮะ นี่ โอ้ สุดจัด นะครับ อาจารย์18 นิ้วใช่ไหมครับเอาไปไหน18 นิ้ว18 นิ้ว6ตู้ครับเอ้ย6ดอกนะฮะ2ตู้ฮอนดูไบครับวันนี้ เนี่ยฮอนดูไบ เสียงกลางเมเจอร์ นะฮะ ข้างหลังเป็นน็อต Power Amp Tab Cross Soundtech XR 18 16 ข้างหลังก็3ดอกครับ ตู้จาก Infinity นะฮะเสริมแหลมครับวันนี้ เสริมแหลม นะฮะ แล้วก็ทำ preset นะครับก็ อากาศค่อนข้าง แดดแรงนิดนึงแต่อากาศเย็นนะฮะ อันนี้เป็นรถแห่ที่ ใช้ในงานพิธีครับ เครื่องปั่น BOTH นานละรุ่นนี้2 3 4 5 6 ปีละ นะฮะเครื่องปั่น BOTH เนี่ยฮอนดูไบนะฮะ ก็เราทำ preset ทุกอย่างเลยครับ ทุกอย่างแยกช่องนะ อันนี้ช่องหนึ่งช่องหนึ่งช่องหนึ่งข้างหน้าใช้3ช่อง ข้างหลังใช้2ช่อง นะครับข้างหลังก็ใช้3เลย ว่าเรามีแหลมด้วย เนี่ย แหลมเสริมก็แยกต่างหากนะครับ แล้วก็ เสียงกลางก็จะเป็นฮอนโหลดนะฮะแต่จะเป็น2ดอก เสียงดีทั้งหน้าและหลังครับ ไม่มีที่ติเลย นะฮะ เสียงก็หึมดีนะ โอเคประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
เป็นยังบุญของอ้ายหลายครั้งเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจักสิบชาติแล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมาให้ เป็น อย่างบุญของอ้ายคัก ยังขี่มอไซค์คันเก่าพาเจ้าตากแดดตากฝน อ้ายบ่มีรถยนต์ให้เจ้าได้นั่งตากแอร์เดินหน้า กับข้าวแพงแพงมีแค่ข้าวแกงริมทางลาคำนางเจ้าก็บ่เคยหวั่นไหวฮักกันมองใจน้องว่า เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งเด้อลาที่ได้เจ้ามาเป็นคู่ชีวิตในตอนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคือเจ้าได้บ่ ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้ามาให้อ้าย เด้อ
เป็นยังบุญของน้องคือกันนั่นเด้ออ้ายบ่ว่ามื้อใดก็สิขอฮักแค่อ้ายคนนี้ ให้ตายจากสิบศาสตร์แล้วเกิดใหม่อีกทีก็จักสิมีสิหาไผดีคืออ้ายได้บ่
ก็เป็นอย่างบุญของอ้ายหลายครั้งแล้วเด้อล่ะที่เจ้ายังฮักบ่ทิ่มบ่ปาบ่หนีไปไส ได้พ้อกันแล้วชาตินี้ก็จังแม่นเป็นอย่างบุญหลายขอบคุณสวรรค์ที่ส่งเจ้าลงมาให้ เป็น อย่างบุญของอ้ายคัก